สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามค่ำคืนของวันที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ก็มาทอด ปลานิลชุบแป้งทอดนะครับตัวใหญ่นึงพี่น้องทอดกินข้าวแลงอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ นะครับเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเลยแซ่บๆเลยครับนี่ กินผู้เดียวนะครับ ชุบแป้งทอดนะครับ เดี๋ยวไม่หุ้ยนะครับตากินนะพี่น้อง กินข้าวกับข้าวเจ้าฮ้อนๆคือเก่านะครับ นี่ครับข้าวเจ้านะครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาครับ ครับเป็นคลิปทอดปลานิลชุบแป้งทอดเป็นคลิปบ้านๆเนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายคนศรีสะเกษและเพจ นำแน่ก็แล้วกันนะครับเพจ Facebook และเพจเซียนมือสิบศรีสะเกษนะครับเนาะพี่น้องบ้านเฮา ฝากนำแน่ก็แล้วกันเด้อนะครับไปชมคลิปให้นำแน่ก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนำแน่นะครับ เป็นคลิปบ้านๆนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นสุดเลยได้พี่น้องขออนุญาตปิดไฟนะครับ ปิดไฟก่อนนะครับ นี่ ถอดปลั๊กนะครับแล้วก็รอ สักพักนะครับก็ขึ้นนะครับ กลับอีกรอบหนึ่งเพื่อความสวยงาม เลี้ยงไม่ให้เลยพี่น้อง นะครับเป็นบรรยากาศ เฮ็ดกับข้าวแลงกินคือเก่าล่ะครับ เฮ็ดนำก็เฮ็ดคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ประโยชน์สองเด้งนะครับเด้งที่หนึ่งคือได้กับข้าวเด้งที่สองคือได้ลงคลิปด้วยนะครับ คอนเทนต์ก็ง่ายๆล่ะพี่น้องมีอันไหนกับอันนั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเอาจานมาใส่เนาะพี่น้องเนาะจานมาใส่ นะครับปลาทอดนะครับเนาะ บรรยากาศเงื่อนกับสีโคกๆแน่ครับคั่วคั่วกับสีโคกๆแน่นะครับต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ้านเฮา นะครับก็จะเอาจานมาไว้ใส่ จานนะครับนี่ครับตอนนี้จานตักข้าว นี้ จาน เป็นยังไงพี่น้อง เป็นตากินบ่นี่ครับงามๆนะพี่น้องนะ แล้วก็เอาไว้ให้น้ำมันมันสะเด็ดนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ครับ สักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก สิบวินาทีนะครับ ให้มันสะเด็ดเนาะพี่น้องให้มันไหลน้ำมันมันไหลลง แล้วก็จะเอามาใส่จานนะครับเพื่อไปทานเลยนะครับมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนะครับเบิ่ง งามเลยพี่น้องเป็นยังไงครับพี่น้อง ยั่วๆเลยเป็นบอกพี่น้องนี่ครับเป็นยังไงครับสีสัน น่ารับประทานไหมครับ นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งชัดๆนะ เหลืองหุ้ยนะครับอ่ะนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับขออนุญาตนะครับจบคลิปสั้นๆให้พี่น้องเฮาได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนที่เขามารับชมครับสวัสดีครับ